เนี่ยเห็นแล้วภูเขาไฟเขาเปิดยอดให้เราเห็น
ว้าว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นภูเขาไฟแล้ว เห็นภูเขาไฟแล้วค่ะ สวยมากๆ กลัวจะไม่ได้จะตายแล้ว ภูเขาไฟสวยมากๆค่ะ
ถ่ายรูปยัง เอาไปอ่ะ ถ่ายให้แม่ด้วย เนี่ย แถวอยู่เนี่ย ตรงนี้เลย
ย้อนแสง
เหรอ
ได้ ย้อนแสง ขยับไปทางขวานิดนึงขวามือ เงยหน้า
โอ้
หนึ่งสองยิ้ม
สวยมาก
เงยหน้าหน่อย
อยู่ให้เห็นนานด้วยนะภูเขาไฟอยู่ให้เห็นนานด้วย
เอาให้เห็นภูเขานะคนไม่เป็นไรจ้า
เห็นภูเขาไฟด้วยค่ะ
เอาให้เห็นภูเขา
สวยๆ
ยิ้มหนึ่งสองยิ้ม
นะ ข้าว
เอาไงจะ
แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะ หนูถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ แป๊บนึงค่ะ เก็บไว้ดูสวยมาก
ไปนางเอากระเป๋ามา
<laughs> เห็นไหมคะภูเขาไฟเห็นริบหรี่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  อยู่ให้เห็นนานด้วย ไปแล้วไม่เห็นแล้ว สวยมาก
ระเบิดมันมาไม่
บรรยากาศรอบๆก็สวยงามสบายตาค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ